เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน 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 เข้ามาที่ YouTube เข้ามาที่ YouTube แล้วก็ลงวิดีโอของคุณ นี่คลิปของผม ทำไมคนมันเริ่มไม่ดูกันเลยวะ มาดูกันด้วยนะ คุณ 10,000 ขอบคุณครับ ดูมา 10,000 ขอบคุณมากๆ ขอบคุณจนแบบผมจะตายเนี่ย เด็กมันก็ต่ออยู่นะ เฮ้ย เอ้ย เดี๋ยว ผมไปดู YouTube คนอื่นมาว่า มันจะโดนแบนในที่ไทยเนอะ ขอเถอะอย่าโดนแบนในโทรศัพท์แล้วกัน หรือในคอมก็ได้ อะไรก็ได้ โอเค ค้างอย่างนี้โดนแบน อ๋อ แหลก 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 มันแหลก What the fuck What the fuck เดี๋ยวผมจะลองเล่นแมปไหนสักแมปหนึ่ง เดี๋ยว ค้าง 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 มันได้ครับผม เพราะว่าผมรักเกมนี้มากๆ จนมากๆ เพราะว่าผมเติมไปโคตรเยอะ ผมดูนะพี่ ดูเจ้าพี่ครับ เจ้าพี่ครับผม ผมไม่อยากให้เกมนี้มันแบบตายไปเลยอะ Jailbreak Jailbreak โอ้โห เอ้ย หายเน็ตหลุดในโทรศัพท์นะ ถ้าโดนแบนอีกนี่กูจะเล่นอะไรเนี่ย กูจะเล่นอะไรเนี่ย กูเติมมาเยอะด้วยนะเกมเนี้ย Roblox พี่ Roblox โทรศัพท์ เอ้ย ในโทรศัพท์ก็เล่นได้ครับพี่ มันพี่ใครวะ ในโทรศัพท์ก็เล่นได้ครับผม แต่มันอาจจะแหลก แหลก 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 แหลกเกินไป แหลก แหลก ผมจะลองเล่นสักแมป แมปพิซซ่า แมปพิซซ่าที่ดังก็ได้ ไปเข้าไป แล้วมันจะมีคนเล่นไหม มันโดนแบนหรือเปล่าครับพี่ พี่ Roblox พี่ Roblox โดนแบนไหม โอเค มันจะ เดี๋ยวเกมแหลกจนแบบคลิปนี่แบบหลุดเลย เดี๋ยวคลิปหลุด เดี๋ยวคลิป โอเค อัดคลิปอยู่ ถ้าแบบคลิปหลุดนี่มันจะอัดอีกรอบเนี่ย เฮ้ย อันนี้คือตัวละครที่ผมแต่งนะครับ อย่าไปตกใจอะไรว่าผมรวยขนาดนั้น โอเค มีให้เลือกตัวละครด้วย ผมจะเลือกแมว เฮ้ย เฮ้ย สวัสดีครับพี่ครับ เฮ้ย มีคนเล่นอยู่ ตาย โอเคครับผม สรุปว่า Roblox ยังเล่นได้อยู่ แต่ตัวละครมันก็ สวัสดีครับพี่ โอเค หายเน็ตหลุดแล้วครับผม อันนี้ผมอยากเติมนะ เดี๋ยว Robux หายไปเยอะ เติมแค่นี้พอแล้ว เติมแค่นี้พอแล้ว สกินแค่นี้พอแล้ว ถ้าแบบมีอะไรที่ผมชอบนี่ผมจะลองจะเติม จะเติมแล้วก็ร้องไห้ Robux กูหาย ตัวละครที่ผมแต่งนี่ผมจะสายแบบสายเปย์อะ สายเปย์แต่ไม่สายเปย์ <laughs> โอเค สรุปว่าเล่นได้ครับผม Thank you ขอบคุณที่ Roblox อ๋อ ที่ Roblox โดนแบนแล้วก็กลับมา ใช่ไหม แล้วผมอยากลองเล่นในคอมแต่อะไรวะ แต่ว่า message ว่าผมน่าจะแบบ yeah สมมติว่ามันเล่นได้ เหมือนไม่โดนแบน แล้วก็ที่อัดคลิปจะหายไหมเนี่ย คลิปจะหลุดไหมเนี่ย โอ้ย คลิปมันเหมือนหลุด เอ้ย เชี่ย อันนั้นในกูว่า โอเค โอ้ย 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 โอ้ย